ลูดิเกอร์โนหนึ่งเออ แม่งเสือกเป็นลูดิเกอร์อะ แม่งเออเนี่ยแหละ นี่คือเสน่ห์เลยนะ เสน่ห์ของเซิร์ฟไทยเลยนะ มันจะต้องโหวตอะไรต้องมันผลออกมา มันจะต้องเป็นตัวอะไรที่แบบว่า แหวกอะ จีนกับเวียดนามคริสเตียโนโรนัลโด เกาหลี ซอนฮึงมิน พี่ไทยเราจัดเลย อันโตนิโอลูดิเกอร์ ยี่สิบสอง TY ชุดนี้น่าเล่นเท่า ยี่สิบเอ็ดไหม มันต้องน่าเล่นกว่าแหละ พลังมันแรงกว่าครับ มันก็ต้องเล่นแหละ ถ้ามันถ้าได้ลองมันก็น่าจะเก่งแหละอืม แต่เพราะความเร็วมันก็หนักอยู่ มันมันแบบ patch นี้ยังไงมันวิ่งสีแดงยังไงก็เร้าใจกว่าไง patch นี้เลวานนะ ก็แพงสุดในตอนนี้ ลองมาเป็นเอ็มบัปเป้เนี่ย อาจจะ ได้ลั่นอยู่ โอ้โห ร้อยสิบเท่าอองลี แต่ความเร็วก็ไม่ได้เท่านะ ยังไงอองลีก็ยังคือที่หนึ่งอยู่ดีในเรื่องของแบบบวกหนึ่งมาเนี่ย แล้วแม่งก็ <laughs> เปิดมาเป็นสีแดงเลยอองลีอ่ะ อันนี้มันก็ยังสิบเจ็ดกับร้อยสิบหกก็ก็น่าจะพอตัวอยู่แหละโหแม่งแข็งเว้ยพลังมันดีเว้ย แต่มันตีเหนื่อยมากเลยว่ะมาอีกละเควินเดอร์บอย ติดแม่งทุกปีเก่งเหลือเกิน นั่นแหละ มันร่างทรงไอคอนมันตียากอะดิ เดอร์บอยเนี่ย มีทุกอย่างเลยนะปึ๊บปึ๊บแต่ไม่มี long pass มีเลี้ยงบอลด้วย มี swerve อยู่แล้วไซก้อย long shot ปั่นเอ่อ early cross แต่ไม่มี long pass เนี่ย long pass พลังข้างในก็ เกมรับก็ไม่เอาเลย แต่ก็เก่งน่าจะเก่งกว่า ที วาย แหละ เก่งกว่ายี่สิบเอ็ดเก่าอ่ะ อยู่แล้ว ลูเบนดีอาร์ เอฟ พี มันยี่สิบหกเลยนะ มันคือแบบมันเท่ามาดินี่เลยนะ มันจะลงยังไง มันก็ลงได้แหละ ถ้าแบบใจรักอะนะ มันออกบอลดีมากเลยเนี่ยร้อยสิบเนี่ย บวกหนึ่งเวลหนึ่งส่งสั้นร้อยสิบ เก่งชิบหาย ออกบอลดีมาก เอฟ พี นี่มึงไม่ต้องพูดถึง เท่ามาดินี่ไอคอนอะ เมสซี่ เมสซี่ เฮ้ย ขวาสี่ด้วยนะ เอ้เอาจริงนะ ปีเนี้ย เอ้น่าทำปารีสชิบหายฟูเนี่ยไอ้แม่งมึงมาหมด กองหลังนี่ก็มีหนึ่งละ มีฮากิมี่ มีโก มีกองหลัง มีแบ็ค มีกองหน้า มีปีก มีแม่งหมด ไหน เพราะว่า team color ใหม่มันเอา ยี่สิบเอ็ด ที วาย ยี่สิบ ที วาย สิบเก้า ที วาย สิบแปด ที วาย มาทำก็ได้แล้วไง ฟูเชลซีก็เยอะอยู่ ลูดิเกอร์ กองเต้ เดอะบอย ใครอีกอะจอร์จินโญ่ แล้วไหนจะมี nominate อีกนะ โนมินีเนี่ย เรียกเรียกโนมินีมันแปลกๆว่ะ nominate อ่ะผมขอไปดู nominate ดีกว่า มันแบบมันจับต้องได้กว่าเว้ย แบบบางคนงบไม่สูง อย่างเช่นอ่ะอย่างผมผมก็ไม่นั่งตีบวกห้าไม่ไหวว่ะ อ่ะพี่โด พี่โดเนี่ย เอฟ พี แม่งเท่าเดิมเลย ซ้ายห้าขวาห้าเท่าเดิม มียิงไกล มีหม่ง ไม่เหมือน ที เอส เลยนะ พลังเริ่มต้นร้อยเจ็ดมากกว่าเดิม ตียากขึ้น อ่ะแต่ผมขอเทียบดิผมไม่เคย ผมยังเพิ่งเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยแหละ วันนี้ อ่ะ ปุ๊บ เริ่มต้นร้อยเจ็ดอันนี้ร้อยหกแล้วมึงไปเก่งกว่าตรงไหนวะเนี่ยหม่งบอล อ๋อหม่งบอลล่อไปเจ็ดละ ความแข็งแกร่งหายไปหก ความอึดหาย เลี้ยงบอลเร็วหาย โอ้โห เลี้ยงบอล ผมว่ามันชื่อจัดเลยมั้งนะ เดี๋ยวนะ เอ้ย แต่มันก็คล่องนะ คุมบอลก็ดี แต่มันผมว่ามีผลอยู่แหละ ความเร็วอะความเร็วก็ตกไปหน่อย แต่โด้หลังๆมันเอาไว้ยิงอย่างเดียวนะน่าจะคมจัดอะมันก็ยังนะมันก็ยังเก่งแหละ มาที่โมซาลาหูร้อยเจ็ดโอ้โห nominate แม่งน่าเล่นหลายตัวเหมือนที่บอกอ่ะ ผมว่าอ่ะสมมติเนี่ยผมไปนั่งตีพวกนี้ดีกว่าให้ผมตีตัว top ไม่ไหวว่าร้อยสิบเนี่ยผมตีตัวพวกนี้มันยังได้ลุ้นไงโอ้โหดูดิเชี่ยวิ่งไหวเฮ้ยเก่งนะเนี่ยแข็งแกร่งเยอะนะสำหรับผมปีกประมาณเก้าสิบบวกเนี่ยแม่งถือว่าปึกอยู่ชนได้ ถ้าไม่ได้ติดเรื่องขวาเท่าไหร่นะ อืมวิ่งตาเหลือกนะดูทรงอะฮาลัน เฮ้ยตัวละหมื่นเหรอเอ้ยการ์ดแม่งเท่ว่ะผมชอบว่ะท่าเนี้ยท่าดีใจใหม่มันนะเฮ้ยทำไม speed ต้นตกไปเยอะเลยอะ ทำไมมันดูน้อยวะปกติเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมันมันพุ่งไหมเหรอวะผมเนี่ยผมเคยเล่นแล้วติดใจอยู่ เนี่ยดูดิเร็วกว่าเอ้ยเร็วกว่าเดิมไม่เท่าไหร่เองอะ อะไรวะเนี่ยพลังแฝงมีแค่เลี้ยงเร็ว เคียรีนี่ล่อไปร้อยหกเฮ้ยมึงไปเก่งตอนไหนวะเจ็บไหมเหรออ๋อยูโรไงความเร็วนี่ถือว่าไม่แย่นะในความที่แบบชีวิตจริงเขาก็อายุมากแล้วอ่ะเฮ้ยมันยังวิ่งเกือบร้อย <laughs> ก็คืออวยให้สุดๆอืมเบนเซม่าน่าจะ top สุดเลยมั้ยเนี่ยสองเท้าไหม ปึ้งปึ้งอืมมันมันสูสีจังวะยิงไซก้อยหายไม่เป็นไรนิดหน่อยของน้อยกว่าหม่งดีกว่าสิบอ๋อมึงมาชนะแค่หม่ง <laughs> หม่งเก่งขึ้น โอ้ยอย่างนี้คุ้มไหมนะ เอ พี เพิ่มด้วยไหนซื้อโบโคผมไปเล่นดีกว่าโอ้ยอย่างเก่งไม่ได้แบบว้าวมากนะมันแบบว่าไม่ได้ฉีกขนาดนั้นอะไม่ได้ฉีกเท่าที่คิดว่ากูมันวิ่งเร็วเว้ยเฮ้ยมันดุจังวะบางทีการ์ดมันดึงดูดเหมือนกันนะเนี่ยรูปอะไรเงี้ยบางทีมันดูแบบ พลังเดีย <laughs> เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่รูปบางทีมันดูพลังเดีย ในวันยี่สิบสองสุดมากไหมก็คงเก่งมากแหละครับอืมในแนวแบบพวกจับแล้วยิงอ่ะ finisher striker ไม่ใช่แบบแนววิ่งฉีกเพราะมันไม่เร็วอ่ะ ช้ามากยานโอบลักนี่ติดทุกปีพวกปี top top เนี่ยมีตลอดแฮร์รี่เคนสายห้าป่ะเนี่ยเอ้ยอยากเล่นมึงมาหลายตั้งแต่ ที เอส ละเล่นยังไงก็ไม่เอาเดี๋ยวก่อนนะขอดูนะอ่าอันนี้ค่อยดูแบบ หนอแต่ เอ พี มันก็เพิ่ม เร็วขึ้น คล่องขึ้น อืม ดูดีขึ้น แต่ไม่มีมง แต่มีปั่น เฮ้ย น่าเล่นว่ะ น่าเลือกแบบว่า เออ มา น่าจะได้อยู่ ได้เรื่องไอ้เล่นอันนี้แม่งพลังปั่นมันก็เยอะนะ แต่ผมเล่นแล้วแม่งปั่นไม่ค่อยคม อาจจะมีผลอยู่ คิมมิดนี่ก็ติดตลอดหลังๆเนี่ย เล่นได้อะกลางรับจ่ายบอล ดอน โอ้โห น่าจะเก่งอะ น่าจะหนึบอยู่ ถ้า เอ พี มันเหลือนะ นี่ไง เอดูอาร์เมนดี้ อื้อหือ โคตรแบกอะ ดูพลังเลย หลุยส์ซัวเรส อุ้ย ซ้ายห้าขวาห้าอีกครั้งว่ะ ขอไปเทียบหน่อยดิ โอ้โห อันนี้แม่งเร็วขึ้นมาเลยว่ะ สองเท้า ซ้ายห้าขวาห้าแล้วเร็วแล้ว โอ้โห เก่งเว้ย คือมันช้ากว่าแคปอยู่แล้วเว้ย เพราะแต่ความแข็งแกร่งแดกขาด มั่นใจเลยเนี่ย สิบห้า เพราะมันเป็นศูนย์หน้าไง อันนี้มันเป็นปีกว่ะ ผมแม่งเอาอยู่เนี่ย อันนี้ควรเปิดหม่งไหมเหรอ ผมว่ามันก็เรื่อยๆนะ ไม่ได้แบบว่าควรหรือไม่ควรอ่ะ มันแค่แบบเป็นอีกหนึ่ง option ในการเล่นนะครับ มันไม่ถึงกับแบบว่าต้องทำตลอด ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น มูลเลอร์ก็ยังมีซ้ายห้าเหมือนเดิม เนมาเนี่ย มึงเตะอยู่ไม่กี่นัดเองปีนึงเนี่ย มึงติดทุกปี <laughs> ปีนึงมึงลงสนามไม่กี่นัดแต่มึงติดตลอด <laughs> เนมาจูเนียร์ไม่มีเลี้ยงบอลเร็วนะ แต่ว่าหมู่พลังมันก็เวอร์วังเหมือนเหมือนเดิม อิโมบิเล่ อันนี้ก็ติดตลอด คนไม่ค่อยเล่นอยู่แล้ว อินซินเย่ โอ้โห อันนี้ก็ติดบ่อย แวรัตติ เนี่ยปารีสอีกอะ โอ้โห พลังแม่งน่าจะมีแต่เออ ข้างบนนี้ไม่เอาเลย เกมลุก ซอนฮึงมิน นี่แหละ คือ นี่ถ้าแบบสไปเดอร์แมนด้วยว่ะ <laughs> สีกับทอมฮอลแลนด์อ่ะ มา ไหนๆก็ ไหนกูดูดิ เฮดซอน เอชซอน เนี่ยมึงผ่านไหมเฮ้ย คือมันไม่ได้เป็นตัวที่สิบสองไง ถ้ามันเป็นตัวที่สิบสองเนี่ย ไม่ต้องคิด ไม่ต้องเลือก แม่งเล่นอยู่แล้ว แต่พออันนี้มันเป็นแค่ nominate เนี่ย อืม ไม่ค่อยมีอะไรคุ้มเลยเนี่ย นี่เฉยๆมากเลยนะ ตีใหม่ก็เหนื่อย พลังแฝงก็เหมือนเดิม พลังข้างในก็ไม่ได้ชนะด้วยอ่ะ อืม กอเลสกาเนี่ยเก่งไหม กอเลสกามียิงไกลมีโพเอเดอร์ มี swerve ให้จะดีมาก มันจ่ายบอลเชี่ยจริงว่ะ ไอ้ยี่สิบเอ็ดเทสอะ คือจ่ายบอลแย่จริง ไม่รู้อันนี้มันดีขึ้นยัง ส่งสั้นดีขึ้นหนึ่งโอ้ยแต่ข้างใน โอ้โห แม่งเก่งกว่าเดิมนะ ไอพีเท่าเดิมด้วย อ๋อ อันนี้มีเข้าบอลไง อืม เป็นแบบร่าง top เลยอะ ร่าง ร่างแบบร่าง god เลย เก่งสุดละ กอเลสกา อืม ก็ต้อง ก็ต้องยอมอะ อืม เก่งจริง บรูโน่ไม่มี swerve มันดีไหมเนี่ย มันเก่งไหมเนี่ย ก็น่าจะพอได้อยู่ ยอเรนเต้ เออ นี่ตัวเนี้ยเก่งอากอสยอยเต้เนี่ย เก่งตัวนี้ อืม ไม่มีไซก้อย ไม่เป็นไร โอ้โหยังเก่งเลย แข็งแกร่งหายไปหนึ่งเอง เอฟ พี อ๋อ เอฟ พี มากขึ้นหนึ่ง บูโน่ถ้าสองเท้าใช้ เออ มัน พอมันไม่นี่มันช้าด้วย อืม เนี่ย ดูเลย มันก็เลย แล้วตัวรูปร่างไม่ค่อยดีด้วย ลาตาโร่ มาร์ติเนส เตโอ เนี่ยมันเล่นกองหลังกัน ซี บี เมสันเมาส์ร้อยห้า โอ้โห ชื่อบวกห้าก็ไม่ต้องสืบอะนะ โคตรแปลก โอ้โห มันวิ่งเร็วขึ้นแบบวิ่งเร็วมากเลยเนี่ย สำหรับเมสันเมาส์อ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเวล เวล เวลห้าบวกห้าเนี่ยก็ร้อยยี่นะ ได้ full team ไปนี่แม่ง โอ้โห มันก็เก่งเหมือนกันนะ เก่งเกินไปเหมือนกันนะบางที โอ้โห มัน <laughs> เก่งจริงว่ะ เฟเดริโก เคียซ่า เฮ้ย ทำไมมันเต็มตลาดเลยอ่ะ มันไม่ฮิตเหรอ หรือเสื้อมันไม่สวย รูปมันไม่เท่ไง รัวกูดีกว่ายี่สิบเอ็ด มันดีกว่านิดเดียว พลังแฝงก็เลี้ยงบอลเร็วก็หายอ่ะ เออ มันแบบ มันแบบว่าส่วนทางอ่ะ พลังเก่งขึ้น พลังแฝงสำคัญสำคัญหายไป อะไรเงี้ย ซิมงเคีย ลูก้าโมดิช อุ้ย มีสเวิร์ฟด้วยว่ะ สองซ้ายห้าขวาห้าเว้ย โมดิช ลิเวอร์ ลิเวอร์ก็มีซาร่านะ ซาร่ามีใครอ่ะ ไม่เจอเลยเนี่ย ไล่นั่งดู มาเน่ มาเน่ปีล่าสุดปีที่ผ่านมาเล่นไม่ดี แฟนลิเวอร์ยังบ่นเลย มาเน่อ่ะ อืม ตาม มันก็แฟนลิเวอร์เองเขายังบ่นเลย ก็เลยอาจจะยังไม่ติด มาเน่มัน นี่ไง เทรนต์มาอยู่นี่ไง เทรนต์ ตัว ตัวลุกมันไม่ค่อยมีด้วยแหละ โอ้โห อย่าว่าแต่ลิเวอร์ ลิเวอร์อย่างน้อยมีซาร่าไง ตัวแบบเดอะแบกอะแมนยูผมเอง บูโน่ตัวนึง <laughs> โรนัลโดมันก็ติดเพราะยูเว่เว้ย เอา เอาตรงอ่ะ นี่ลูกชอติดเพราะยูโรอ่ะคุณดูทรงอ่ะ โชต้าเดี๋ยวรอไอ้นี่ดิ ยี่สิบสอง ที เอส ดิ เดียโก้โชต้า อันนี้ฟิลิปคอสติช โลคาเตลลี่ ก็เรื่อยๆนะ พวกนี้ก็เหมือนทุกๆปีที่แบบว่า อ่ะมีให้เลือกเยอะแต่แบบก็เรื่อยๆ ไม่ได้แบบว่าโดดมา โนมิเนตก็ยังคือโนมิเนตอยู่ดี อืม